ครับ
แต่วันนี้แหมปรบมือให้กับตำรวจลพบุรีนะครับแหม
ครับ
เก่งจริงๆเก่งมากทีเดียวนะครับเขาไปตามไล่ล่านะครับเขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่น2คนที่ค้ายาเสพติดแต่ว่าวัยรุ่นนี่แปลกนัดส่งยากันที่ไหนรู้ไหมภายในโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้โรงพยาบาลในการส่งยาเสพติดนี่แหละครับคุณผู้ชมตำรวจเขาใช้วิธีขยายผลจากการจับกลุ่มนะครับแล้วก็เสี่ยงมากทีเดียวคือเป็นผลมาจากการจับกลุ่มนายนฤพลนะครับพระโพอายุ
โอ้ ครับ
26 ปีตำรวจทำการล่อซื้อยาบ้าได้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็สืบสวนขยายผลได้ผู้ต้องหาแล้วก็ให้ผู้ต้องหาคนนี้แหละครับติดต่อล่อซื้อยาบ้าอีกก็ไปสั่งซื้อยาบ้าประมาณ1ถุงนะครับเกือบ 20,000 บาทคือ 19,000 บาทจากแก๊งยาบ้าคนร้ายนัดไปรับยาที่ลานจอดรถโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งใกล้
ค่ะ
อืม
กับห้างโลตัสลพบุรีนะครับตำรวจเขาพอนัดกันแล้วไปดักซุ่มแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
รอจนกระทั่งนัดหมายนะครับผลปรากฏว่ามีชายวัยรุ่น2คนใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีเทาดำหมายเลขทะเบียนเนี่ยคุณผู้ชมขอไข่ชอชิงขอไข่500ลพบุรีขับรถวนนะครับสุดท้ายตำรวจไปวิ่งจับแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โห
โอ้โฮ โอ้โฮ
อืม
นี่เป็นภาพที่ตำรวจกล้ามากนะครับที่บุกเข้าไปจับแบบนี้
ครับ
นี่แหละฮะชุลมุนวุ่นวายสุดท้ายจับได้2คนนะครับก็คือนายนิพนธ์หรือว่าก๊อฟอุทดาราอายุ
เออ
27 ปีและก็นายทศพลพาพันธ์อายุ 22 ปีตรวจค้นในตัวมียาบ้า1ถุงนะครับ
ครับ
195 เม็ด
โอ้โฮ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีตำรวจจะขยายผลจับกลุ่มขบวนการทั้งหมดต่อไปด้วยนะครับก็
อืม
อื้อฮือครับ
ค่ะ
ชื่นชมการทำงานของตำรวจลพบุรีนะครับสามารถเสี่ยงและก็จับกลุ่มคนร้ายได้
อืม
นอกจากจะต้องปรบมือให้กับตำรวจลพบุรีแล้วขอปรบ
ครับ
ค่ะ
มือให้กับทหารที่จังหวัดสระแก้วหน่อยได้ไหม
โอ้โฮครับได้เลยครับ
อ้าวได้
เพราะว่าไปจับผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
มีการซุกซ่อนยาบ้ายาเสพติดเนี่ยรู้ไหมว่าซุกซ่อนไว้ที่ไหน
ที่ไหนครับ
ที่ชุดชั้นในเนี่ยค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
นี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะโดยทางทหารพรานที่ 12 กองกำลังบูรพาจังหวัดสระแก้วไปตรวจยึดยาบ้า 85 เม็ดยาไอซ์อีก 0.3 กรัมจากนางสาวนิพาสุขสมบัติอายุ 23 ปีเป็นสาวชาวไทยแล้วค่ะเข้าไปทำงานที่คาสิโนฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาซุกซ่อนยาเสพติดมาอยู่ในชุดชั้นในที่สวมใส่พอจะผ่านจุดตรวจเนี่ยเกิดอาการตัวสั่นมีพิรุธทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าขอไปตรวจค้นหน่อยก็ว่าไปเจอจริงๆนะคะยาบ้าโดยเขาบอกว่าเขาไปซื้อมาจากชาวกัมพูชาจะเอามาขายต่อให้กับนายเขียดหรือว่านายสุรเชษฐ์ฉัตรจังหรีดอายุ 33 ปี
อืม
ต่อมาก็เลยประสานไปถึงตำรวจให้จับกลุ่มนายสุรเชษฐ์แต่ปรากฏว่าไหวตัวหลบหนีไปก่อนแล้วส่วนยาไอซ์ค่ะนายนิพาก็บอกว่าเสพเองนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งไปที่ตำรวจสภ.คลองลึกดำเนินคดีต่อไป